8
9.325
อ้าว
92325
อะไรวะทำไมไม่เหมือนกันวะอ๋อมันเป็นแบบเป็นเลข 0.19 แล้วกันโอเคนะ
เครื่องคิดเลขพังแน่เลย
เก่งใช้เป็น 0.19 นะคะสองตำแหน่งแล้วกันนะคะกิโลกรัม ต่อวินาที อัตราการไหลเชิงมวลนะคะก็จะเป็นหน่วยกิโลกรัมต่อวินาทีมันหมายความว่ายังไงหมายความว่าใบพัดอะพัดอากาศออก หมายความว่าใบพัดพัดอากาศออกเท่าไหร่ เออ ใบพัด พัดอากาศออก 0.19 กิโลกรัมใน 1 วินาที ฉะนั้นอากาศไหลแทนที่ต้องเท่ากันไหม
เท่ากัน
เออ ทำให้ อากาศ ไหล แทนที่ เท่ากัน เท่ากันเท่ากัน จบอันนี้คือโจทย์ข้อนี้ทีนี้เนี่ย ถ้าหากอยากให้ พัดอากาศในมวลที่มากขึ้น มันก็ต้องมีค่าอื่นๆที่เปลี่ยนแปลงค่าตัวไหนลูกที่จะทำให้ เราได้มวลอากาศไหลเข้าได้มากขึ้น
เอ
A หนึ่งคือ A A คืออะไร
ที่
พื้นที่ของ หน้าตัดพัดลมหน้าตัดท่อพัดลมมันเดียวกันเนาะ ถ้าพื้นที่หน้าตัด A มากขึ้นก็จะกวาดมวลได้มากขึ้นถูกไหมนอกจากนั้นมีอะไรอีก
เออ
ความเร็วลมความเร็วลมไหลเข้าเร็วมากขึ้นก็จะกวาดได้มากขึ้น ซึ่งตัวความเร็วลมมันก็ไปขึ้นอยู่กับการออกแบบทางไดนามิกอีกต่อไปนะคะขนาดท่อเป็นยังไงอ่ะท่อต้องเล็กสิใช่ไหมท่อเล็กทำให้ลมไหลเร็ว นะคะ โอเคนะ ฉะนั้น หลักๆเราพอจะมีความรู้บ้างแล้วว่าเครื่องกรองอากาศเราอ่ะควรจะมีหน้าตายังไงนะคะมีส่วนประกอบอะไรบ้างอะไรอยู่ก่อนอยู่หลัง ควรมีขนาดยังไงกับพื้นที่เท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็โครงสร้างควรเป็นยังไงถามนิดนึงดิเครื่องกรองอากาศมีรูรั่วได้ไหมในท่อ
ได้
ไม่ได้นะคะ ถ้าหากว่ามีรูรั่ว อากาศข้างนอกจะถูกดูดเข้ามาแทน แล้วอากาศมันจะไม่ผ่านฟิลเตอร์ ฉะนั้น ไม่ควรมีรูรั่ว จริงๆอ่ะในเรื่องทางฟิสิกส์อ่ะมันไม่ได้จบแค่นี้นะ มันมีอีกอันนึงนะทุกคน ใบพัดอ่ะมันเป็นกลวงใช่ไหมเป็นรูเป็นรู ใบพัดเป็นรูถ้าใบพัดหมุนปุ๊บดึงอากาศจากข้างหน้าไปข้างหลัง เรารู้ได้ไงว่าอากาศข้างหลังจะไม่ไหลมาข้างหน้าคืน อ่ะทางฟิสิกส์ก็ต้องมีการปรับแบบเพื่อให้ความดันข้างหลังไม่ผลักอากาศมา อีกแต่ว่าเราเอาแค่นี้พอ อ่ะอันนี้เป็นแบบฝึกหัดเชิงคนเดียวเสร็จแล้วนะคะ โอเคนะทุกคนทำครบทุกข้อ8ข้อนะทีนี้ข้างๆมือเราจะมีแบบฝึกหัดที่มันจะเป็นใบกิจกรรมของกลุ่ม อาจารย์ไม่ต้องการอะไรมากค่ะต้องการอยู่2อย่างด้วยกันทุกคนเปิดใบกิจกรรมกลุ่มดู ใบแผ่นแรกเนี่ยกิจกรรมกลุ่มจะพูดถึงการออกแบบเครื่องกรอง อาจารย์ให้เราออกแบบได้เต็มที่ วาดแบบได้เลยคิดเอาเลยว่าอยากได้แบบแบบไหนนะคะ ไม่มั่นใจว่าอยู่กับเรายังไงไม่น่ามีแน่เลยอันนี้สลอง <laughs> ไม่ผมจะได้ใส่ข้างใน นี่อะไร อ่ะ หน้าแรกของแบบกิจกรรมกลุ่มจะเป็นการออกแบบเครื่องกรองเฉพาะแค่เครื่องกรองส่วนหน้าที่2อาจารย์มีแบบแปลน โรงอาหารให้ ทุกคนลองคิดดูว่าไอ้เครื่องกรองที่เราออกแบบมาจะไปวางตรงไหนยังไงทุกการออกแบบต้องมีคำอธิบายนะคะว่าทำไมถึงออกแบบอย่างนี้ นะคะแล้วก็ ทุกการออกแบบทั้งสองหน้าอธิบายให้ด้วยให้เวลาออกแบบ
นะครับ
15 นาที
ทำโรงอาหารเป็นที่ปิดติดแอร์ได้เลยครับ เอาทำเป็นที่ปิดแล้วก็ติดแอร์ไปเลยอาจารย์แล้วก็เอา ที่กรองปิดเข้าไปได้เลย
ไม่เราต้องเอามาใช้กับสถานการณ์จริง
อ๋อต้องใช้กับสถานการณ์จริงด้วย
เออ ใช่ฉะนั้นทุกอย่างเป็นของจริงหมดสิ่งที่เพิ่มขึ้นมามีแค่เครื่องกรองอากาศเราสร้างได้แค่เครื่องกรองอากาศ
แล้ว ไอ้ตรงครัวเอา
คิดเองคุยกันในกลุ่มแล้วเดี๋ยวเราถามว่าทำไมถึงทำอย่างนี้ทำไมถึงออกแบบแบบนี้ อ่ะอาจารย์จะปิดไมค์แล้ว15 นาทีนะคะ
อาจารย์ครับ แล้วโรงอาหารเรานี่ครัวแต่ละครัวมีท่อส่งกันออกไปไหมครับหรือว่าไม่มี
ไม่มี
อาจารย์ไม่กล้าพูดใส่ไมค์ด้วยไม่มีอ่ะ
อาจารย์ปิดไมค์ไปแล้ว อะไรนะ คือ หนึ่งออกแบบเครื่องกรองอากาศเราจะเป็นเครื่องกรองอากาศตรงไหนก็แล้วแต่คิดได้แตกต่างหมดเลย สามารถ search ได้ด้วยแต่ว่าให้เอาความรู้ที่เรียนไปไปใช้ในการออกแบบ สอง หน้าด้านหลังเป็นรูป แผนภาพแปลนโรงอาหาร คร่าวๆนิดหนึ่ง เราจะเอาลูกกองเนี้ยไปวางตรงไหนของโรงอาหาร ให้เวลาแค่15 นาทีนะคร่าวๆ
อาจารย์ครับ
เอาไป
อาจารย์ครับ
อากาศไหลเข้าด้วยความดันต่ำไหลเร็วความดันต่ำถ้าใบพัดด้วยความดันต่ำ
ครับ ครับ
ไหนโรงอาหาร
อ๋อไม่ใช่โรงอาหารเหรอ
ยังไม่มีใครลงอาหาร
อ๋อ ก็ผมคิดว่าโรงอาหารนั้นผมเลยถามว่าโรงอาหารเรามีที่ดูดอากาศ
มันคล้ายกันอยู่แล้ว
คล้ายกันตรงไหน เข้าที่นะ
ยังไม่มีใครลงอาหาร
คือว่าบ้างเหรอ
คนออกแบบตามที่ตัวเองคิดได้เลยนะไม่มีถูกไม่มีผิด ขอแค่ว่าออกแบบแล้วอธิบายให้ได้ว่าทำไมต้องแบบนี้ เอาไปอธิบายกันค่ะ ทางเดิน ลานปูนนะคะโด อาหารจะไม่เหมือนห้องนะ เพราะโรงอาหารควันจะเยอะกว่า
ก็เอาที่กรองอากาศ
แต่ฉันอยากศึกษาเก่งเหลือเกิน มีเวลาพร้อม เริ่มไปที่ ฮัลโหลทุกคน การออกแบบอะเปิดกว้างนะคะแล้วแต่เราจะออกแบบเลยแต่ขอแค่ให้ใช้หลักการแล้วก็ทุกอย่างที่เราออกแบบอธิบายได้ ฉะนั้นไม่มีถูกไม่มีผิด นะคะ จะเป็นนอกกรอบแบบนอกกรอบเลยก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ
แล้วจะให้ทำอาจารย์
เอางี้ การออกแบบอันเนี้ยเดี๋ยวจะถูกดึงไปต่อในรายวิชาการงาน
แล้วต้องได้ทำไหมครับอาจารย์
อาจารย์ขึ้นอยู่กับวิชาการงานว่าจะเอาแบบนี้ไปใช้สร้างอันใหญ่จริงหรือสร้างแค่ตัวโมเดลเล็กๆแต่ว่าน่าจะได้สร้างค่ะ ฉะนั้นสิ่งที่เราออกแบบอาจารย์คิดว่านะจะได้ออกแบบเป็นแค่ demo อันเล็กๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะสิ่งที่ต้องการก็คือออกแบบ demo ได้และอธิบายหลักการที่เราออกแบบได้แค่นั้นเลย หลักๆนะอันหนึ่งฟิลเตอร์อยู่ตรงไหนพัดลมอยู่ตรงไหนท่อขนาดควรเป็นยังไง หลักๆก็ประมาณนี้ นะคะที่เราออกแบบ มีเวลาอีก5 นาทีนะทุกคน แต่ว่าอาจารย์ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเสร็จนะเพราะดูจากเวลาแล้วอาจจะ เอาเท่าที่ได้นะคะเอาเท่าที่ได้แล้วเราค่อยทำต่อก็ได้นะคะ เขียนทิศลมให้หน่อยก็ดีนะว่าลมเข้าทางไหนออกทางไหน ไม่แน่นะแบบว่าสมมุติในอนาคตเรายังจะเอาเครื่องกรองอากาศเนี่ยเอาไปใช้ต่อ ไปสร้างต่อ
โอ้
อย่างเช่นมิกอย่างเงี้ย
สา
<laughs> ไปทำโปรเจกต์ต่อไปสร้างเครื่องกรองอากาศอาจจะเป็นนวัตกรรมบางอย่างที่นำไปใช้ในการลด มลภาวะอันนี้ก็ได้ ทุกบ้านต้องมีทุกครัวเรือนต้องมี มิกทำสัญญากับรัฐบาล <laughs> ขายกับรัฐบาลเลยกลายเป็นรัฐบาลทุกที่ต้องติดตรงนี้เพื่อกรองฝุ่นควันที่สร้างขึ้นมาก่อนที่จะปล่อยสู่อากาศมันก็จะเป็นการลดมลภาวะ <laughs> จ้ะ คนดัง
แพ้ยูฟ่า เอ้ยเอ้ยอาร์เซนอลแพ้ยูฟ่า3ตลกจัดเลย
ได้ได้
ชนะใคร ชนะอินเตอร์ ชนะ แพ้อินเตอร์น่ะ ลอง เฮ้ยเอายาวไม่ได้
คือท่อแบบนั้น
แมนยูตัวกะโหลกจ้า ตอนแรกก็วาดได้วาดไปวาดมาเริ่ม เฮ้ยโมเดลเพื่อน มันวาดแต่ว่า
แต่ว่า
ไอ้เหี้ย วาด ตอนแรกก็วาดได้แล้ววาดได้
ทุกคนตอนนี้ 11:50 นะคะ ได้เท่าไหร่เท่านั้น นะคะ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องซีเรียส มันคือการออกแบบ แต่ว่าอย่างน้อยเขียนชื่อ ชั้นเลขที่เอาไว้หน่อยนะคะ ได้เท่าไหร่เท่านั้นเลย แล้วเราเดี๋ยวค่อยมาทำครั้งหน้าต่อได้ นะคะ ไม่ต้องรีบออกแบบก็ได้ ให้เถียงกันได้เต็มที่ก่อน ก่อนที่จะสร้างแบบขึ้นมานะคะ หาที่วางละ <laughs> โอเค โอเค อ่ะ โอเคนะ ฉะนั้น ถึงตรงไหน ถ้าวางมือได้ วางมือเลย ถ้าวางมือได้ วางมือเลย ถ้าถึงตรงไหน นะคะ โอ้โห โทษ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  โทษ อาจารย์ให้ขีดลงบนได้อีก5 นาทีนะลูก ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่เราออกแบบไปพวกนี้ มันคือการนำความรู้ทั้งหมดที่เราเรียนไปนะคะ มาสร้างแบบเอาเท่าที่ได้ ไม่เสร็จไม่เป็นไรทำต่อได้ นะคะ ไม่เสร็จไม่เป็นไรทำต่อได้ ถ้า เรียบร้อยแล้ว เอามาส่งข้างหน้าห้องก่อน นะคะ เดี๋ยวคาบหน้าอาจารย์จะมาถามไม่เป็นไรลูกได้เท่าไหร่เท่านั้น คาบหน้าค่อยมาทำต่อ เดี๋ยวเราจะคุยกันแบบ Shark Tank จะซื้อของใครดีในแปดคน แต่เอาให้ทำให้เสร็จก่อนให้ทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน อ่ะ โอเคนะคะ